สวัสดีครับ หลังจากที่หลายคนเนี่ยมีการทักผมว่าอยากให้ลองตัว n8n ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะครับ เพื่อนร่วมงาน คนดู นักเรียน วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์การเล่น n8n ให้ทุกคนดู นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวผมจะไล่ไปแต่ละระดับนะครับจะทำทั้งหมด 2 โปรเจกต์นะครับด้วยกันโดยใช้ n8n โปรเจกต์แรกเนี่ยก็คือจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำได้ง่ายและเร็วที่สุด แล้วก็โปรเจกต์ที่2เนี่ยก็คือจะเป็นโปรเจกต์ที่ <coughs> เพิ่มความ complex มานิดนึงเรามาเริ่มกันเลย นี่ก็คือจะเป็น interface นะครับสำหรับ n8n ผมก็ทำการ register มาโดย free trial ก็คือไม่ได้จ่ายตังค์ครับสักบาทหนึ่งผมจะเปิดตัว agent ที่ผมสร้างมาแล้วนะครับ เราลองไปดูกัน อันนี้จริงๆก็ต้องบอกเนาะว่า n8n เนี่ยปูพื้นฐานนิดนึง n8n เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้หลายแบบ เราจะสร้าง agent ก็ได้นะครับ ในการที่เราจะทำเหมือนเป็นแชทเพื่อให้มันมี agent ในการ take action ส่งอีเมลนะครับ หรือว่า get Google Calendar อย่างในกรณีที่เห็น แต่จริงๆ capability ของ n8n เนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ที่แค่การสร้าง agent เราจะทำอะไรที่มันเป็นเชิง programmatic ก็ได้เหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นผมอยากที่จะให้มัน trigger นะครับทุกๆ 1 วันนะครับ ทุกๆ 7 วัน หรือ trigger โดยใช้อะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่มันมี AI agent เนี่ยตัว Tool n8n ก็สามารถที่จะมาช่วยเราได้ แปลว่า Tool n8n เนี่ยมันรองรับการสร้างทั้ง AI agent แล้วก็ non AI agent related ที่มันเป็น programmatic base ซึ่งโอเค ก็ฟังดูน่าสนใจ โดยเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มโดยการสร้างนะครับตัว AI agent ที่เกี่ยวกับสามารถที่จะคุยส่งอีเมลได้ ดึง Event Calendar ได้ แล้วก็ Connect กับ Google Sheet ได้ เป็นตัวเริ่มต้นให้ดู demo ให้ดูก่อน อันเนี้ยผมต่อแต่ละอย่างให้แล้ว จริงๆ มันก็ทำไม่ได้ยากมาก แต่ว่ากระบวนการการต่อมันเนี่ย คืออย่างเช่นตัว OpenAI Model อะเราก็แค่ทำการใส่ตัว API key ลงไป ก็จะต่อให้เราได้เสร็จเรียบร้อยเลย โดยที่ไม่ได้มีความยากลำบากอะไร ส่วนตัว Memory เนี่ยเราสามารถ add เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีแบบความทรงจำ5 conversation ก่อนหน้านั้น อันนี้ไม่ได้ complex อะไรนะครับ ตัวที่มันจะเริ่มมีความ complex ขึ้นมานิดนึงก็คือจะเป็นตัว tools เนี่ย บาง tool เนี่ยก็ต่อง่ายมาก เช่น Gmail เนี่ยต่อง่ายมาก วิธีการต่อก็คือว่าเราแค่ทำการ sign in นะครับด้วย Google แล้วมันก็จะต่อให้เราเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราต้องไป coding เองเนี่ย มันก็จะเห็นได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะต้องทำการเขียนโค้ดนิดนึงเพื่อที่จะดึง API นู่นนั่นมาเพื่อต่อครับ เช่นเดียวกันกับ Gmail วิธีการ add tool ก็ไม่ยากครับ แค่กดปุ่ม add นี้นะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆค่อยๆ add tool ขึ้นมา แล้วเนี่ยก็คือจะเป็น preview tool ที่จะสามารถต่อได้ แต่ละอันก็จะมีความต่อยากง่ายไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะครับ แต่ AI agent ตัวนี้มันทำอะไร ที่มันทำอ่ะคือมันสามารถรับคำถามผม แล้วมันก็จะไปมี tools เป็น calendar Gmail แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะ append ผลลัพธ์นะครับอยู่ในresource ในชีตนี้ด้วยเราลองมาเล่นกันดูก่อน สมมติผมบอกว่าแค่ hello ใช่ไหมสิ่งนี้เกิดขึ้นก็คือว่า AI agent เนี่ยไม่ควรที่จะไปเรียกใช้ tool อะไร เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับการส่งอีเมล get calendar นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเห็นไหมมันขึ้นสีเขียวแค่AI model แล้วก็ชีตเราอะครับ เราไม่แกมันก็จะขึ้นมาแหละนะครับ Would you like me to check calendar event blah blah อันนี้ผมสร้างแบบไม่ได้ใช้เวลานานมาก ถ้าผมบอกว่า please send email to อีเมลของผม saying hello ตัว AI agent เนี่ยมันก็จะไปเรียกนะครับตัว Gmail เห็นปะมันเขียวแล้ว เราก็จะ append ผลในชีตสมมติเรามาดูอีเมล ก็จะเห็นได้ว่าตัว n8n เนี่ยทำการส่งอีเมลให้ผมแล้ว โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรมากแค่ sign in นิดหน่อยก็เสร็จแล้ว หรือผมสามารถที่จะนะครับไปดู calendar ก็ได้ what's up in my calendar นะครับตัว n8n เนี่ยตัว agent ของ n8n เนี่ยมันก็จะไปคุยมาให้นะครับนะต้องบอกว่า yes check tomorrow อันเนี้ยเห็นไหมครับ มันก็จะไปคุยตัว calendar event ให้เรา แล้วก็คืนผลออกมา แต่ผมไม่ได้มีแบบอีเวนต์อะไรพวกนี้ มันก็เลยไม่มีอะไรครับ แต่ก็จะเห็นได้ว่าเออไอ้เจ้าตัว n8n เนี่ยมันสามารถที่จะมาทำให้เราสร้างตัว AI agent ได้แบบค่อนข้างรวดเร็ว โดยที่แบบไม่ได้coding อะไรเลย แล้วเราก็สามารถที่จะดู log ย้อนหลังได้นะครับ ในตัว execution ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เช่นอันเนี้ยเราสามารถคุยได้นะครับว่าเรากดเข้าไปใน logs แล้วมันก็จะบอกว่า input output เนี่ยมันคืออะไร input เข้าสู่ตัว calendar เนี่ยมันเป็นอะไรณเวลาไหนอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ n8n ช่วยเราได้ ทีนี้โปรเจกต์แบบนี้มันไม่อะไรขนาดนั้นหรอก เพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมมองว่าง่ายแล้วกันในการใช้งานใน n8n แต่ว่าทีนี้ถ้ามีโปรเจกต์ที่ complex มากขึ้นเดี๋ยวผมจะก็เลยจะก้าวไปสู่โปรเจกต์ที่2นะครับที่ได้ทดลองโดยใช้ n8n เรามาดู demo ก่อน demo ตัวนี้จะเป็น demo ที่ไม่ได้ทำโดย n8n แต่จะเป็น demo ที่ทำโดยการทำ coding <coughs> ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการทำแล้วเดี๋ยวเนี่ยผมจะมาแชร์ว่าเออ n8n เนี่ยถ้าจะทำสิ่งเหมือนกันเนี่ยมันทำยังไง Demo นี้นะครับก็จะเป็นตัว ที่ผมทำขึ้นโดยเขียนโค้ดขึ้นมาเอง ผมสามารถที่จะ integrate สิ่งนี้กับ Line Application ได้โดยที่ไม่ได้ใช้ n8n แล้วผมก็อาจจะถามไปคำถามทั่วไปว่าแบบมันมีอะไรน่ากินบ้างในกรุงเทพนะไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะคืนผลมาว่ามีสิ่งนู้นสิ่งนี้น่ากินนะครับ แต่ว่าจุดหลักของผมเนี่ยคือส่ง pay receipt ไปใช่ไหมที่บล็อกชื่อ sensitive แล้วสิ่งที่จะทำขึ้นมาเนี่ยก็คือให้ Gen AI เนี่ยทำความเข้าใจรูปภาพ แล้วก็ return ออกมาว่าโอเค จำนวนของ payment receipt เนี่ยมันคือเท่าไหร่ แล้วก็ไปเก็บข้อมูลใน Google Sheet ให้เราอัตโนมัติ สิ่งนี้ผมทำได้เองโดยไม่ได้ใช้ n8n ใช้เวลา 1 ชั่วโมง ทีนี้ เรามาดูกันว่าถ้าจะใช้ n8n เนี่ยมัน เป็นยังไงมาดูกัน โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับไปสู่ตัวโปรเจกต์ที่ 2 ของเรานะครับ อีกที่ 2 ของเราก็คือจะเป็นตัวนี้ เห็นได้ว่าผมทดลองอะไรมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่า ประเด็นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือสิ่งนี้ ผมจะทำให้เราอ่ะ รับรูปภาพแล้วก็ให้ AI อ่ะรับทำการสรุปรูปภาพใช่ไหมครับ แล้วก็ส่งสิ่งนี้ไปสู่อีเมล พอส่งหาอีเมลเสร็จก็โยนเข้าสู่ AI agent ตัวที่ 2 เพื่อที่จะ ทำให้extract ตัว output นะครับออกมาอยู่ใน structured output แล้วก็เก็บอยู่ใน sheet ของเรา เราลองมาทำกัน real time ดู เพื่อที่จะดู demo เนี่ย ผมเปิดแป๊บนึง อ่ะมาดูกัน สมมตินะครับผมอัปโหลดรูปภาพ เราบอก extract this receipt สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะก็คือว่าเจ้าตัว AI เนี่ยมันก็จะไปอ่ะเรามาดู real time execution กันนะครับ ตัวนี้มันจะทำการ execute ของหลังบ้าน แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะพอมันเสร็จแล้วเนี่ยมันเสร็จแล้ว แล้วมันก็จะมาคืนในหน้าบ้านของเรา ว่าดึง ข้อมูลจากไอตัว receipt ที่ผม mock up ขึ้นมา amount แล้วก็เวลานะ มาโผล่อยู่ในนี้นะครับ นี่เห็นไหมโผล่ขึ้นมาแล้ว นะครับ เมื่อสักครู่นี้ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็ทำโดย n8n เนาะ ผมอยากจะบอกว่าการที่กว่าที่ผมจะมาสร้าง flow นี้ได้เนี่ยใช้เวลา 8 ชั่วโมง จริงๆ มันดูไม่ได้ ใหญ่มากนะครับ คือ coding ผมทำเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียวถูกไหมแต่พอผม มาสร้างสิ่งนี้ ต้องใช้เวลา 8 ชั่วโมง เพราะอะไร คือก็ต้องบอกเนาะว่า n8n documentation มันก็ดีนะครับ ดีประมาณหนึ่งเลย แต่พอมาเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องรูปภาพอัปโหลดรูปภาพเนี่ยมันก็เริ่มจะปวดหัวแล้ว มันอาจจะไม่ได้มี default แบบ ผมก็ต้องไปไล่หาเอกสาร documentation ค่อนข้างเยอะเลยกว่าที่จะทำสิ่งนี้ได้ แล้วผมก็มาเจอนะครับ จริงๆ มาเจอ documentation อันแรกนะครับ ไปฟัง YouTube คนอินเดียก่อน แล้วคนอินเดียก็บอกว่าต้อง convert รูปภาพเป็น base 64 ซึ่งผมเข้าใจได้ แล้วค่อยโยนเข้า text ให้ AI ช่วย generate ข้อสรุปขึ้นมา แต่ผมดูไปดูมาก็มันก็ดู complex มาก ผม coding น่าจะง่ายกว่า ผมก็เลย หาวิธีใหม่ๆนะครับ ลองทำเรื่อยๆ จนได้ใช้เวลา 8 ชั่วโมง วิธีการของผมเนี่ยคือ เรียกว่าผมก็ต้อง trial and error นะครับ เพื่อที่จะได้สิ่งนี้ขึ้นมา ไม่ได้แบบมีเอกสารอะไรที่มันแบบทำให้มันง่ายชัดเจนเหมือนที่ผมแบบ coding เองเนาะ สิ่งนี้เกิดขึ้นมาก็คือว่าโอเค วิธีการนะ ผมใช้เจ้าตัว n8nchatui.com ในตัว n8nchatui.com เนี่ย ผมก็ทำการสร้างในตัว widget ใช่ไหมปุ๊บขึ้นมาตัวหนึ่ง เจ้า widget ตัวนี้มันสามารถที่จะ embed เข้าสู่เว็บไซต์ของเรา โดยที่มันจะมี embed code ได้ ในนี้ครับเราสามารถที่จะ customize ให้มันรองรับได้ว่าเราอยากจะรองรับไฟล์อัปโหลดอะไรเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างที่มันขึ้นมา ก็คือผมอะ copy embed code ตัวนี้ ไปวางนะครับ ไปวางใน n8n ไฟล์ของผม แล้วก็แปะ credential ลงมาในนี้ครับ เนาะให้ Claude ช่วย generate รูปหน้าวิดีโอขึ้นมา เอ้หน้าเว็บไซต์ขึ้นมาจนได้เป็นสิ่งนี้ วิธีการทำงานของมันเนี่ยก็คือว่า พอผมกดไปดูนี้นะ คือพอเราอัปโหลดรูปภาพมาครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นน่ะก็คือว่า รูปภาพมันก็จะถูก register เข้ามา ในตัว n8n นี้ได้เลย แล้วเราอ่ะก็จะสามารถที่จะเอารูปภาพนี้นะ มาแล้วก็ผมก็ prompt ตัวนี้บอกว่าเอ้ยช่วย extract key information หน่อยว่า payment เนี่ยมันมาจากใคร date และ time แล้ว amount ของ payment เนี่ยมันคืออะไร นอกจากนี้ก็เขียนใน format ที่จะส่งเข้าสู่ Gmail ให้ผมด้วย ตะกี้ไม่ได้โชว์ แต่เนี่ยอีเมลของผมก็จะถูกส่งมาด้วยนะครับ ให้ดู โอเค แล้วเราก็เอาผลเนี้ยออกมาเพื่อที่จะส่ง Gmail นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็จะมี AI agent อีกตัวหนึ่งที่ช่วย extract ข้อมูลนะครับออกมาอันนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลที่มันได้รับนะครับ มันอยากจะมาให้มัน extract สิ่งนี้ขึ้นมา แล้วก็มี output ออกมาเป็นตัว มี from who นะครับ amount date payment time โดยตรงนี้เราสามารถเซตได้นะครับในฝั่งของ structure output เดี๋ยวผมให้ดู แล้วก็ append สิ่งนี้เข้าสู่ Google Sheet โดยการลากนะครับ ลากวางในตัว ID แต่ละอันคือชื่อ เอามาตรงนี้เอามาตรงนู้น date เอามาอย่างเงี้ยลากวางลากวางลากวางแล้วก็แปะจบตุ้ม ก็จะได้มา1 flow นะครับที่จะสามารถที่จะ append sheet ตัวนี้ได้ แต่โอเคไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่ผมบอกเรื่อง structure output เราสามารถที่จะ specify ได้ว่าเราอยากจะให้โมเดลเนี่ยมันตอบมาในลักษณะไหนนะ เนี่ยผมก็บอกว่าให้มันตอบมาโดยมีfrom who เป็น string amount date payment time อะไรเงี้ย เป็น flow ง่ายๆแล้วกันนะครับที่สร้างขึ้นมาเอง แล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนฟัง ฉะนั้นนะครับ ข้อสรุปของผมอ่ะก็คือว่า ผมได้โชว์แล้วว่าการที่เราจะสร้าง AI agent ด้วย n8n เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันก็จะมีข้อดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็น out of the box tool ที่เราสามารถต่อได้ตัวอย่างเช่น Gmail Google Calendar อะไรพวกนี้แต่ว่าบางอันอ่ะมันก็จะมีความยากลำบากเนาะ ของมันอ่ะยกตัวอย่างเช่นGoogle Drive อ่ะบางทีเราจะต่อมันต้องใช้ Client ID แล้วก็ Client Secret ทำให้มันก็ไม่ได้ต่อง่ายเท่า Sign in สุดท้ายมันก็ต้องไปคุยเอกสารอยู่ดี แต่โอเคก็มีสิ่งนี้มันดีกว่าไม่มีอ่ะ แล้วมันทำให้มันพัฒนาได้เร็วขึ้นเนาะถ้ามีตัว n8n ตัวนี้ แต่ผมอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าถ้าเราแบบ ไป use case ที่มัน custom มากขึ้นอะ ที่มันแบบไม่ได้ out of the box แล้วเราต้องมานั่ง chain ขึ้นมาเองเนี่ยผมใช้เวลา 8 ชั่วโมงใช่ไหมในการใช้ n8n กว่าจะทำได้นะครับทำมา 2 วัน เกือบ 2 วัน สุดท้ายก็ทำได้ แต่ว่า เหมือน NS เหมือนผมมองว่าn8n เนี่ยมันใช้เวลาเรียนอยู่รู้ค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงแรก แล้วตอนที่เราเรียนรู้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าไปได้ง่ายแหละ feeling มันจะเป็นเหมือน coding ของเราเนี่ยแหละ ยิ่งเราทำ coding ไปช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะยากใช่ไหมแล้ว coding ของ มันก็จะยิ่งใช้เวลาน้อยลงเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมมองว่าของผมตอนนี้มันอยู่ในเคสที่ว่าผมอะกำลัง beginner ใน n8n อยู่ใช่ไหมมันก็เลยใช้เวลาตั้ง 7-8 ชั่วโมง แต่เนื่องจากผม coding แบบ ไม่บ่อยแล้วก็เร็วแล้วเนี่ยก็เลยใช้เวลาผมแค่ชั่วโมงเดียวอะไรอย่างนี้ ก็ ถามว่า จะทำได้ไหมถ้าไม่มีประสบการณ์ด้าน coding ผมมองว่าก็พอได้แหละ แต่มันก็จะมีความยากลำบากในบางส่วนนะเช่น อย่างเช่นตัว Google Drive อย่างที่ผมเล่าให้ฟังอะเราจะไปเอา client secret client credential มายังไง ถ้าเราไม่เข้าใจ เราจะทำ work around ยังไง ถ้าสมมติว่าเราอัปโหลดรูปภาพตรงๆไม่ได้ เราจะต้องไปใช้วิชาอินเดียนแบบที่ต้องแปลงรูปภาพเป็น base 64 อะไรเงี้ย มันก็จะมีความยากลำบากในมุมนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยแนะนำว่า ถ้ามันเป็น customize flow จริงๆอ่ะแล้วถ้าเราถนัด coding อยู่แล้วอ่ะก็ไปด้วย coding น่าจะดีกว่า แต่ว่าถ้าเราแบบ ไม่รู้อ่ะถ้าเราอยากจะ no code จริงๆอ่ะก็ n8n ก็ได้ครับ แต่ผมมองว่าถ้าเราอ่ะ ทำ coding ได้ใช่ไหม n8n อ่ะ มันก็มีความสบายในมุมแบบ logic ยังไงเราก็รู้ว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงอ่ะแต่ถ้าเราไป n8n อ่ะ เราก็กลับมาค่อย coding ใหม่ อันเนี้ยอาจจะ ไม่ได้ครับ ผมก็เลยมองว่าเออทุกคนถ้าอยากจะ ข้อสรุปของผมนะถ้าอยากจะแบบทำพวกนี้เก่งๆ ก็ เรียนรู้ coding ไปด้วยเบื้องต้นเป็น background ก็ดีครับ เพราะถ้าเราเรียนรู้เรื่อง coding ไปด้วยใน background เนี่ยการทำ n8n ก็ไม่ใช่เรื่องที่มันยากเกินเอื้อม อันนี้ก็คือเลยจะมาแชร์สิ่งที่ผมทำแล้วกันในเวลา วันสองวันด้วยกัน ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้แล้วถ้าอยาก จะให้ลองแบบทำ use case ไหนอีกอะ ก็แชร์มาได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับ วันนี้ก็ลาไปเท่านี้ สวัสดีครับ